วันนี้ซื้อ ยำแหนม มียำแหนม ยำตะไคร้ ยำข้าวโพด
มีแต่ยำแหนมพี่
อ้าว เหรอคะอ๋อ แต่ต่อไป
สำโรงมันยังเปิดไม่ครบค่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆ ระวัง โอเค อันนี้มาดูยำแหนมนะคะ หลานอยากกิน อืม มีผักหลายอย่างอุ๊ย
อุ้ยโทษค่ะ
ๆร่วงหมดเลย
หยิบตามสบายเลยนะคะผัก
อ๋อ ไม่เป็นไร ค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ แม่ค้าใจดีมากค่ะ หยิบได้เลย มาขายทุกวันเปล่าคะ?
ค่ะ
อ๋อ โอเค มาดูยำแหนมนะคะ ชอบค่ะ อันนี้มีส่วนประกอบมีผักเยอะมาก
ขอบคุณนะคะ อุ้ยโทษพี่
อุ๊ย ค่ะ เป็นตุ้ม ๆ นะคะ แหนมเป็นตุ้ม สตาร์ไม่รักเลย มันยังไม่ตื่นแน่เลย เออ อันนี้เป็นแหนม อืม หนูแอบถ่ายไว้ ไม่ใช่แอบถ่าย ค่ะ คลุกไปเลย ค่ะ
เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดค่ะ
ใส่ครบหมดนะคะ
ใส่ครบหมดไปเลยค่ะ อันนี้จะได้ข้าว สอง ก้อนนะคะ แล้วก็แหนมครึ่งก้อน ส่วนผักอันนี้หยิบได้เลยเหรอคะ?
หยิบได้เลยค่ะตามสบาย
อืม ก็จะมี โอเค หนัง อันนี้หมูบด ค่ะ อือฮึ อือฮึ โอเค อ๋อ อันนั้น
ข้าวคั่วค่ะ
ข้าวคั่ว อ๋อ ข้าวคั่วแบบว่า
ข้าวคั่วใบ ใบมะกรูดค่ะ
เหรอคะ อุ๊ย ทำไมปั่นละเอียดดีจังเลยคะ
<laughs>
ไม่เคยเห็น หนูตำให้แม่เองก็จะแบบ
อ๋อใช้เครื่องปั่นเลยค่ะโอ้โหหนูโขลกไม่ไหวพริกเพิก
อ๋อ เออ เนาะ สมัยนี้แบบ
โขลกไม่ไหว
เหนื่อยมาก คือโขลกไม่ละเอียดไง
โอ้โห
ใช้เครื่องปั่นยี่
ไม่มันโขลกไม่ละเอียดแล้วมันติดซอกฟันไงไม่อร่อย
อ๋อ
อันนี้มันนัวไปเลยพี่ดูเดี๋ยว
อุ๊ย ดู อ ใช่ ตอนแรกนึกว่าเป็นไอ้เนี่ย
มันนัวไปเลยอ่ะ
รสดี
อืม มันนัวแล้วจะหอมใบมะกรูดตรงนี้เลยอะ
อ๋อ โอ้โฮ
ชิมไหมคะลองชิมไหม
เออ อยากชิม แต่ว่าไม่เป็นไร <laughs>
ลอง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 ได้
ใส่หน้ากากอยู่ <chuckles>
เดี๋ยวได้หนูได้รู้รส
ค่ะ โอเค ดูแบบ อุ๊ย ผักหยิบเองอะ ไม่เคยเห็น อ้าว เหรอคะ อันนี้เรามาชิมเองแล้วนะคะ นี่นะคะ อืม แซ่บมากอะ
เหรอ
อืม เอาอีกห่อดีกว่า
แต่นางไม่เอาแหนมได้ไหมอ่ะแหนมสดหนามสดอ่ะ
ได้ค่ะ
อีกอัน ด เอาอีกอันเนาะ
เออแต่พี่จะเอาแต่ข้าวทอด
อุ๊ยแซ่บอะ
พี่ชิม
เฮ้ย กินไม่เป็นอะ
ลองกินดูพี่
คือมันกรอบแบบ
อร่อยไหม
อร่อย
เอาอย่างนั้นก็ต้องซื้อให้สตาร์เลยค่ะแต่ต้องแยกของสตาร์
แยกไปยำเองเหรอคะ
คือไม่คือหลานเขาอยู่กับแบบ
ไม่หลาน ใจแล้วเขาบังเอิญเอามาแล้วไม่เจอไง
ยัง
อ๋อแยกเป็นแล้วหนูทำน้ำยำไปให้ค่ะพี่ไปฝากก็ได้
อร่อยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนเดิม
โอเค งั้นเป็นทั้งหมดสามชุดเนาะ
เออ แต่คงสตาร์คงเอาแบบใส่แหนมปกติมั้ง
ใช่ใช่
เออ
โอ้ยแต่พี่ต้อยกินเผ็ดไม่ใช่เหรอ
เออพี่กินเผ็ดไงก็พี่แต่
ขออนุญาตนะคะ อร่อยอะแซ่บ
อ่ะตุ๊กก็พี่สั่งของพี่เองอันนี้ตุ๊กก็กินกับแม่ไง
แซ่บเวอร์ อ๋อ
เออพี่ก็กินเผ็ดไง
หยิบผักไปเลยค่ะ
โอเค จ้ะ ของพี่ต้อยคือเผ็ดแต่ไม่เอาแหนม
เผ็ดแต่ไม่เอาแหนมนะคะ
จ้ะ
จ้ะ
อือหือ ถ้าเป็นแม่ก็ต้องกินผักเยอะสิ แต่เราไม่ชอบกินผัก
อ้าวตุ๊กหยิบผักแล้วเหรอ
ยังพี่ต้อยหยิบให้เรา
ไหนอะ
เรามัวแต่ถ่ายอยู่
ถุงอยู่ไหนอะอ๋อถุง
ถุงเล็กๆอันนี้นะคะ หยิบพอกิน
เออ
เออ
พี่เผ็ดนะคะ
จ๋าเผ็ดจ้านางกินเผ็ด
เผ็ดขนาดแบบ ค่ะ
น่าจะได้มั้งเนาะ
ได้ได้
พริกเผ็ดค่ะ
เราก็ไม่รู้ไงว่าพริกมัน
เผ็ดหนูเผ็ดเออ
ต่างต่างกันเปล่านะ
อืม อันนี้มาดู
อ๋อ
อันที่สองนะคะ โอเค
หลานเขาตั้งใจจะมาซื้อแหนแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ขาย
สำโรงมันปิดไงหนูก็เลยไม่มีตังค์
แต่จริงๆอ่ะเขาบอกว่าต้องร่มแดงนะ ไม่ใช่ร่มน้ำเงิน ที่เขาเคยซื้ออ่ะ แสดงว่าเขาจำผิดหรือเปล่า
ไม่เอา
เปลี่ยนร่มป่ะ
ไม่เปลี่ยน
<laughs> อันนี้หลานสาวแนะนำนะคะ แต่ว่าบอกว่าร่มแดง หรืออาจำผิด โอ้โห ดูดู โอ้โห ยำแหนม ขายดีแน่เลยอ่ะ
พี่พี่หยิบเผื่อตุ๊กนะ
อ่าได้หยิบเผื่อไปเลย
เข้ามารับไปขาย
เอาเหรอ
ไปวางหน้าธนาคาร
เหรอ
หนูก็จัดเป็นชุดๆให้
โอ้ เนี่ยนะคะ ขายหมดโหเป็นร้อยตุ้มเลยนะคะ ดีจังเลย ขายดี ขายดี อร่อย อร่อย แซ่บ confirm โอเค ชั่วโมงอะคะ เอ๊ะ ตั้งแต่กี่โมง
สิบโมงค่ะ
ถึง
บ่ายสองค่ะไม่รู้พี่มันหมดหนูก็กลับ
สิบ เออ ก่อนบ่ายสอง
ใช่หนูบอกไม่ถูก
ก่อนจบนะคะ ฝากกด subscribe ช่อง Thanya for you Thailand ด้วย